Wisdom Lady. กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Wisdom Lady นะคะ ช่วงนี้ Lady Beauty ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีทริคดีๆ เจ็ด อย่างนะคะ มาแนะนำคุณผู้ชมกันในเรื่องของการทาปากแดง
อืม
ทั้งในเรื่องของการ mix and match กับเสื้อผ้า ในเรื่องของการเลือกเลือกเฉดสีลิปสีแดง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ เพราะว่าลิปสีแดงเองเนี่ย โดยตัวมันเองแล้วก็ไม่ได้มีแค่เฉดเดียว
ใช่
มันก็มีเยอะแยะมากมายทั้งแบบแดงเจือน้ำเงินเหลือบน้ำตาลแดงสดอมส้มอม
อืม
โอ้
ชมพู มีมากมายเยอะแยะไปหมด บางคนนี่นะคะ ใช้เวลาเป็นปีๆเลยกว่าจะเลือก
ในการ
เฉดสีที่ถูกกับตัว
ที่ถูก
เออจริง
เอง
เออเ
นะ
อ่า
พราะบางทีพอหม่นไปมันก็อาจจะทำให้หน้าดูแบบไม่สดใสเออดู
แก่ไป
ใช่ดูแก่ไปดูแก่
แก่ดูเออ
อ้อ
ไปใช่
ใช่ไหมถ้าเกิดสว่างไปบางทีก็เอ๊ะมันไม่เข้าเอออะไรแบบนี้
ดูแรงไปหรือเปล่า ไม่เข้ากับ
ใช่
ยากอยู่
บุคลิก เขินอาย
ใช่
ใช่
เออ
นะคะ ทริคง่ายๆของการเลือกเฉดสีแดงที่เหมาะสมกับแต่ละคนค่ะง่ายๆเลยก็คือสีผิวพี่แนทพี่หอยการเลือกสีแดงก็คืออยู่ที่เฉดสีผิวเหมือนกับแฟชั่นเวลาที่พี่แนทแนะนำก็คือ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
การดูสีที่จะใส่เหมาะกับรูปร่างยังไงเฉดสีเหมาะกับสีผิวแบบไหนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะทริคง่ายๆเลยค่ะก็คือถ้าผิวขาวกระจ่างแบบพี่แนทเลยอันนี้จะไปได้ดีกันมากๆกับสีแดงที่เจือไปทางน้ำเงินหรือเฉดสี
นี่ อ๋อ
อืม
แดงชนิดที่ไม่อมสีส้มเลย
อ๋
นะคะ
อ้อเหรอคะ
อ
ใช่ อันนี้ก็จะเหมาะกับสาวผิวขาวมากๆ ส่วนสาวที่ผิวเหลืองขึ้นหรือคล้ำลงมานิดนึงอย่างหยกกับพี่อ๋อย
อืม
แบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแดงแบบอมส้มอมชมพู
อ่า
อ่านะคะ จะดูดีมีชีวิตชีวา ส่วนสาวผิวเข้มก็จะเหลือบไปทางเจือม่วงหรือสีแดงแบบสีแดงไวน์ red wine
อ๋
อ๋อเหมือน
อย่างง่ายๆ
อ
เหมือนแดงกำมะหยี่คล้ำๆนิดนึง
ใช่ ใช่ อย่าง
อุ้ยเขาไม่ยิ่งค้ำเหรอถ้างั้นอ่ะ
ต้องไปดูอย่าง Halle Berry อันนี้
อ
เออ
ก็จะเป็นดาราที่ผิวคล้ำแต่ว่าเธอทาสีแดงแบบ
า
red wine ได้สวยมากนะคะ อันนี้ก็
อ๋อ
อืม
คือแดง red wine ที่จะเหมาะกับสาวผิวคล้ำ
นะแต่ถ้าเป็นอย่างแนทเนี้ยทาแล้วอาจจะดูแบบว่าแม่มดไปนิดนึง
อ่ะดูดุดัน
นะดูแบบว่ามืดไปหน่อยนึง
เออ
แต่ว่าถ้าสาวผิวคล้ำเนี่ยต้อง
อ่า
ค่ะ
โทนทาโทนแบบนี้ นึกออกไหมเหมือนกับว่าพวกสาวผิวสีเนี่ยทาลิปสติกสีสีน้ำตาลหรือสีช็อกโกแลตเนี่ยจะกลับไปได้ดี
อืม อ่า
อืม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 
กับเขาอ่า
เออ
ใช่เพราะว่ามันใช่เข้ากับสีผิวนะ
นี่ก็หลักการเดียวกัน
ค่ะ
คะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการสุ่มหาลิปสีแดงเนี่ยอย่างที่บอกบางคนอาจจะใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดลองใช้วิธีการเทียบกับสีผิวของตัวเองดูนะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็อาจจะหาได้ง่ายหาได้เร็วกว่า หนึ่ง ปี <laughs> ใช่
<chuckles>
นะคะ
ค่ะ
อย่างอันที่สองนะคะ ทริคที่สองคือ lip liner บางคนอาจจะมองว่าโอ๊ย lip liner ยุคนี้ยังใช้อยู่หรอตัดปากให้คม
อืม
อืม
กริบแบบนี้ยังจะใช้อยู่ไหม
อืม
มันจะดูแก่ไปไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
lip liner จะไปได้ดีกับการใช้ลิปสติกสีแดง เพราะว่านอกจากจะช่วยให้ปากคมเข้มดูเซ็กซี่แล้วเนี่ย
อืม
มันยังมีประโยชน์ในช่วงของการกันความไหลเยิ้ม
อ๋อ
ของลิปที่ไม่ใช่เนื้อ matte ด้วยนะคะ เวลาที่ลิปมี
เออ
gloss หรือความมันวาวมากๆบางทีระหว่างวันอาจจะขอบ
ค่ะ
มันเยอะ
เริ่มเยิ้มและใช่
เออ
lip liner ค่ะจะช่วยได้
ค่ะ
เพราะว่าพอปากแดงปุ๊บเนี่ยมันเห็นแล้วไง
อืม
ใช่ไหมมันชัดถ้าปาก
มันเห็นมาแต่ไกลแล้วอืม
ใช่
สีอ่อนเนี่ยมันจะเยิ้มจะอะไรก็ ไม่มีปัญหา
กลืน
แต่ส่วนใหญ่นะคนที่ทาปากแดงจะไม่ค่อยทาที่เป็นเนื้อวาวๆ
เออ
ๆค่ะ
นะคะ จะทาที่มันเป็นเนื้อ matte
ใช่ก็ด้านๆหน่อย
เนื้อ matte
ด้านๆไปเลย
อา
เพราะว่าสีแดงมันมีความเด่นในตัวของมัน
ใช่
ค่ะ
อยู่แล้ว
ใช่แต่บางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบเนื้อ
อืม
matte เพราะว่ามีค่านิยมว่าเนื้อ
อืม
matte อาจจะเหมาะกับคนสูงอายุนิดนึงนะคะ
อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องใช้สีแดงด้วย
ืม
ค่ะ
แล้ววาวด้วย ต้องหา lip liner คู่ใจสักแท่งหนึ่ง
เออ
นะคะ trick ที่สามการแต่งตัวอ่า
ทั้งแดงทั้งวาวเลยนะ <chuckles>
trick ที่สามนะคะ แต่งตัวยังไงให้เข้ากับปากแดงๆนะคะ
ค่ะ
ปากแดงๆเนี่ยจะเป็นสาวเปรี้ยวหรือสาวมั่น ก็ไม่ควรจะเอาเสื้อผ้ามาแข็งแรงกับปาก
อื
<chuckles>
ม
ถ้าช่วงนี้เราอาจจะทำได้ชุดแดง
เพราะว่าตรุษจีน
อ่ะชุดแดงปาก
อา
ใช่ไหมเออ
แดงอะไรแดงๆทองทอง
เพราะว่าตามธรรมเนียมคนจีนเขาเชื่อว่าสีแดงเป็นสีที่แบบว่ามงคลนำโชคอยู่แล้ว
มงคล ใช่ใช่
ดังนั้นอะไรที่มันจะแดงไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไร
เอ่อจริงๆแล้วง่ายๆ จริงๆ คุณผู้ชมแล้วก็พี่อ๋อยพี่แนทอาจจะรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
สีดำ
ใช่
อื
ชุดสีดำ
เคย
ม
ไปกันได้ดีกับปากแดง
เห็นใครใส่แบบเดรสหรือชุดราตรี
อ่า
อืม
หรูๆนะ
ใช่ค่ะ
ปากแดงหน้าแบบหน้าแบบ
ค่ะ เด่นมา
หน้า glow glow
เด่น
เลย
หน่อย
เออ
อืม
เนียนๆใช่
ใช่สวยเลย
ปากแดงอย่างเดียวได้เลยนะคะ ชุดเดรสราตรีไปกันได้ดีกับสีแดงแทบทุกเฉดนะคะ หรือจะเป็นยีนส์กับแจ็คเก็ตก็ยังไปด้วยกันได้นะคะ
เออค่ะ
หรือว่าจะเป็นพวกลายซาฟารีอย่างลายเสือดาวลายม้าลาย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ใช่เสื้อหรือกางเกงหรือชุดเดรส ให้ใช้เป็นชิ้นเล็กเช่นกระเป๋าลายเสือดาว
อ๋อ
ผ้าพันคอลายม้าลายอะไรแบบนี้นะคะ
อื
มันก็จะ
ค่ะ
ม
ไปได้ดีกับปากแดงเหมือนกัน trick ที่สี่ อันนี้เรียกข้อห้ามดีกว่า ห้ามปล่อยให้ลิปสติกเลอะฟันเป็นอันขาดอุ๊ย
โอ้อันนี้ยากอะ
อันนี้เลอะไหมคะเนี่ย
ยังค่ะ ยังไม่ แต่ว่าอันนี้ยากจังเลยนะ
<laughs>
เพราะบางทีทาสีแดงมันเหมือนกับมันติดที่ฟันง่ายกว่าสีอื่น
ค่ะ
ๆด้วย
ใช่ใช่แล้วมันจะชัด
มันเข้มไง
อืม
มากลองดูวิธีที่จะแนะนำต่อไปนี้นะคะ
อืม
ก็คือเวลาที่ทาลิปสติกให้เอ่อเหมือนเม้มกระดาษทิชชู่นิดนึง แต่ว่าแค่งับแค่นี้นะคะ
อืม
ไม่ใช่เม้มลงไปแบบนี้
อางับ
อืม
อ่า
แล้วปล่อยเลย
งับแล้วปล่อยเลย แล้วก็ใช้นิ้วที่สะอาด
อ่า
อ่า นิ้วสักนิ้วหนึ่งที่สะอาดนะคะ อมเข้าไปแล้วลูดออกมา
เออ
อ่า หลังจากนั้นล้างนิ้วด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> ใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือเป็นการเป็นการช่วยไม่ให้ลิปสติกส่วนเกินที่อาจจะทาเกินเข้าไปข้างในริมฝีปากไปเลอะกับฟันได้
ก็เออ ค่ะ ก็คือสรุปว่าตอนเรา
อืม
อืม
ทาเนี่ยเราทาเข้าไปล้ำมาก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นิ้วล้วงออกมาก็เหมือนแบบทำให้บริเวณเนี้ย
เช็ดเวลานั้นออก
ริมฝีปากด้านใน
ใช่ไม่มีลิปสติกอยู่
นะคะมัน ดึงสีออกมาให้หมด
ใช่
ใช่
อืม
ค่ะ ทริคที่ห้านะคะ ฟันขาวปิ๊งนะคะ ก็จะช่วยขับปากแดงให้ดูโดดเด่น
อืม
อื
ยิ่งขึ้นอาจ
ค่ะ
ม
จะไม่ดีนักถ้าสมมติต้องโชว์ฟันเหลือง
เออ
เออจริง
จากการดื่มชากาแฟเป็นประจำอะไรแบบนี้นะคะ ก็รักษาฟันให้ขาวสะอาดนะคะ จะได้สวยเจิดแบบไร้ที่ติ แล้วก็เพื่อเพิ่มบุคลิกภาพด้วย
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองฟันเหลืองไปแล้วจากการรับประทานกาแฟ
อืม
ค่ะ
บ่อย ๆ นะคะ ก็ไปทำเลเซอร์ฟันขาวได้
อ่า ไปฟอกสี
อืม
นะคะ
ฟัน
เดี๋ยวนี้ก็สามารถขาวได้ภายในชั่วแบบวันเดียวเลยทีเดียว
ใช่ แป๊บเดียวเท่านั้นนะขาวแต่เสียวฟันน่าดูเลยนะ
อืมมาก ๆ
อ่าใช่
เออ
เพราะฉะนั้นนะคะ
<chuckles>
ปากแดงเนี่ยมันโดดเด่นอยู่แล้ว มันดึงความสนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องรักษาฟัน <laughs> ให้ขาวสวย
อืม
จริงค่ะ
ด้วยนะคะ ทริคที่หก
ค่ะ
ทาปากแดงห้ามแต่งชมพู
เออ
อ่า
อืม
ทำไมอะ
เพราะว่ามันเป็นสีที่เอ่อโทนใกล้เคียงกันเกินไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ควรทั้งในเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็เสื้อผ้าด้วยสีชมพู
อืม พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติใส่สีสีชมพูมันเป็นสีที่หวาน แต่มาทาปากแดงเนี่ยมันดูมั่นและเปรี้ยวไงมันก็เหมือน
ค่ะ อืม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  อืม
character มันขัดมันไม่ไปด้วยกัน
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งเป็นสีเอ่อเป็นสีโทนร้อนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
มันก็จะปะทะกันเอง แล้วก็ลุคนั้นอาจจะ fail ไปเลยด้วยซ้ำนะคะ
อืม
อืม
trick สุดท้ายปากแดงนะคะ จะเลิศได้ส่วนที่เหลือของใบหน้าต้องอ่อนกว่าปาก การแต่งหน้าสไตล์นูดเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วกับการ
อืม
อา
ทาปากสีแดงนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
หรือถ้าเกิดเอ่ออยากจะเน้นดวงตาอาจจะแบบโอ้ยฉันไม่สามารถทานูดได้ไม่สามารถที่จะปล่อยหน้าเปลือยได้
อืม
สีน้ำตาลหรือสีทองก็ยังสามารถไปด้วยกันได้ดีกับปากสี
ค่ะ
ค่ะ
แดงอยู่นะคะ ก็ยังเอ่อแล้วก็ใช้ปัดแก้มนะคะ
อืม
ให้ออกระเรื่อใช้ blush on สีแดงสุกปลั่งไม่ได้นะคะ เพราะมันจะแข่งกับเรียวปากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปากอืม
ให้ทุกอย่างอ่อนไว้ก่อน เวลาที่เราจะมี
ค่ะ
point focus เนี่ยมันก็จะต้องมีจุดเดียว
ค่ะ
ถ้าตาตา smoky eye ก็บล็อกเฉพาะตาปากนูดถ้าเกิดปากแดงแล้วก็ตา
อืม
drop นิดนึง
ค่ะ
แก้ม drop นิดนึง
อืม
อันนี้ก็เป็น trick ดีๆ
ค่ะ
เจ็ด trick ในการทาปากสีแดง
แต่จริงๆนะต้องบอกว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้า
อืม
ค่ะ
นะทาปากอย่างเดียวสีแดงเลย่ก็ถือว่าง่ายสุด
อ่าใช ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประหยัดเวลาสำหรับคนที่ขี้เกียจแต่งหน้าอย่างพี่อ๋อย
ใช่
นะลิปสติกแดงอย่างเดียวจบเลย
คือ ทาปากแดงเสร็จปุ๊บก็กรีดอายไลเนอร์
อ่าค่ะ
แล้วออกจากบ้านเลยแค่นั้นอืม
ติดขนตาออกจากบ้านได้เลยถูกต้อง
ลิปสติกแท่งเดียวเอาอยู่
ใช่ค่ะนะคะก็แค่นี้ก็สามารถทาปากแดงได้แบบสวย
อ่าค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ทาปากแดงแล้ว
อืม
เอ้ย ไม่มั่นใจอ่ะใช่ไหม
แต่เราฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปซื้อลิปสติกสีแดงเดี๋ยวนี้เลย
เอาเลย
นะเริ่มมีความมั่นใจแล้วเพราะที่ผ่านมาไม่เคยทาสีแดงได้
พี่แนท เมื่อกี้พี่แนทก็จะไปเที่ยวเลย
<laughs> นะก็ลอง
นะคะแต่ว่าต้องไปหาก่อนนะว่าลิปสติกสีแดงที่มันเป็นเฉดน้ำเงินใช่ไหมเหมาะ
ค่ะใช่
ค่ะ
กับสีผิวของแนทเนี่ยมันจะอันไหนจะสวยก็ต้อง
ใช่
อ่า
ในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีหลายเบอร์
ใช่
ใช่ค่ะ
แยกย่อยลงอีกแล้วก็หลายยี่ห้อนะคะที่ทำให้แต่ละแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีสีที่
ค่ะ
blend ผสมออกมาแล้วแตกต่างกันไปก็ต้องค่อยๆหา
ใช่ เรื่องแบบนี้ต้องพาเพื่อนสาวไปดูนะคะเพราะถ้าเป็นคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจแดงเหมือนกันทุกสีเลยทำไมจะต้องมา
เออเออ
เออมันต่างกันยังไงไม่เข้าใจ
แบ่งเฉดนั่นเฉดนี่อ่าใช่ใช่
ค่ะแค่นี้ก็สวยแล้ว เพราะว่าครั้งก่อนก็ได้เคล็ดลับจากแนทในการทำผมไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทาปากแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าใส่ชุดใช่ไหม
ใส่ชุด
<laughs> แต่งตัวนี่แต่งตัวให้นะ
ใส่ชุดแบบว่าสไตล์ Chinese กันบ้างละกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรมีที่มาอย่างไรเขาไม่ได้แค่สวยเซ็กซี่อย่างเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะ
ชุดกี่เพ้าเนี่ยแต่ว่าเขามีประวัติค่ะอยากรู้ประวัติของเขานะคะต้องมาฟังกันในช่วงหน้าค่ะ
มีตำนานอ่า
ค่ะ
ค่ะ
Wisdom Lady.